รังนกเลื่องชื่อ ร่ำลือขนมลา โอชาไข่ปลากระบอก ส่งออกกุ้งกุลา ออกพรรษา ไหว้พระลาก นิยมมากแข่งเรือเพรียว ปากพนังเคยเป็นเมืองที่มีความรุ่งเรืองในอดีต ทั้งการเป็นเมืองท่าที่สำคัญ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ มีทรัพยากรธรรมชาติและเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นของตนเอง แม้กาลเวลาผ่านไป เรื่องราวร่องรอยความรุ่งเรืองดังกล่าว ยังคงมีให้เราสัมผัส และถูกอนุรักษ์ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และภูมิใจ การส่งเสริมการท่องเที่ยวปากพนังจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง ด้วยการเปิดเมืองปากพนัง ในเส้นทางรณรงค์ปั่นจักรยานวันมหามงคล เนื่องในวันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบสอง พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการนี้ชมรมจักรยานอำเภอปากพนัง ร่วมกับศูนย์อนามัยที่ สิบเอ็ด กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจักรยานรวมใจพ้องไทยสุขภาพดี ภายใต้ชื่อบ้านพ่อสู่อ้อมกอดแม่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แอท ปากพนัง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบสอง พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ได้ออกกำลังกายเพิ่มขึ้น และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เมืองปากพนัง
ก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศทางชมรมจักรยานอำเภอปากพนังได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นที่อำเภอปากพนังเป็นการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพภายใต้ชื่อบ้านพ่อสู่อ้อมกอดแม่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ปากพนังโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสเฉลิมฉลองมายุ แปดสิบสอง พรรษา แล้วก็เป็นการรณรงค์ให้ชาวพี่น้องมาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอปากพนัง แล้วก็เป็นการลดภาวะโลกร้อน ซึ่งการจัดกิจกรรม
กิจกรรมจักรยานรวมใจพ้องไทยสุขภาพดีบ้านพ่อสู่อ้อมกอดแม่ในครั้งนี้ จะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา เริ่มด้วยกิจกรรมถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ การปั่นระยะทาง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร บนเส้นทางเริ่มต้นจากประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์ พระตำหนักบ้านพ่อ ผ่านไปยังหมู่บ้านทำขนมลา คอนโดนกนางแอ่น ตลาดร้อยปี อาสมหลวงพ่อโอภาสี หลวงพ่อผุดวัดนันทาราม อนุสาวรีย์รห้า ริมเขื่อนปากพนัง ริเวอร์ฟรอนต์ ชายทะเลปากพนัง ช่วงเสือทะเล เคซีรีสอร์ท กลับสู่พระตำหนักเป็นจุดมุ่งหมายปลายทาง นอกจากนี้ณลานหน้าพระตำหนักบ้านพ่อยังมีกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยรูปแบบต่างๆ ให้ประชาชนได้ร่วมกิจกรรม เช่น แอโรบิก บาร์สโลป ตะกร้อลอดห่วง อีกทั้งยังมีการแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆ เพื่อเป็นการพัฒนาเมืองปากพนัง และเมืองนครศรีธรรมราชอีกด้วย
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องนักปั่นจักรยานแล้วก็นักท่องเที่ยว ไม่จำเป็นว่าคุณต้องปั่นเก่งหรือปั่นอาชีพเป็นนักปั่นสมัครเล่นแค่คุณมีจักรยานอะไรก็ได้พอจะปั่นถึงเราในระยะทาง สามสิบเจ็ด กิโลเมตรไม่จำเป็นเพราะเราไม่ได้ปั่นเพื่อใช้ความเร็วเป็นการปั่นท่องเที่ยวและก็ปั่นเชิงเพื่อสุขภาพเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวน นักปั่นจักรยานทั่วประเทศมาร่วมกิจกรรมบ้านพ่อสู่อ้อมกอดแม่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่อำเภอปากพนังในวันแม่แห่งชาติในปีนี้ครับผม